นี่พี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่ได้ เช็ดเบิดทุกซอกทุกมุมเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวหล้าตอนบ่าย 2 เด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะ บ่มีงานเปิดตู้เนาะพี่น้อง พ่อแพตตี้เพิ่นกะไปเฮ็ดเวียกเก่าเพิ่นแหละพี่น้อง ไปเฮ็ดเฮือนให้เอื้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปตีแบบคาน เพราะสิเทคานมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ตอนเนี้ยเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง สาวหล้าก็เลยชวนเพิ่นน่ะไปล้างรถเนาะพี่น้องเนาะ เอาลูกชายดำเฮาไปเข้าฮ้านอัดฉีดพี่น้อง เพราะว่าล้างเองบ่ไหวพี่น้อง ฝุ่นมันเขอะเลยเนาะพี่น้องเนาะ หว่าง 3-4 มื้อก่อนเนาะพี่น้อง พ่อแพตตี้ก็ไปรับงานมานะ รับเครื่องเสียง งานเปิดเครื่องเสียงหั้นแหละพี่น้อง ก็เลยแบบว่าเอากระบะไปนำหั้นนะพี่น้อง แบบว่าถนนหนทางบ้านนอกเนาะพี่น้อง มันเป็นทางแดงหั้นนะ เอาเข้าไปว่าฝุ่นบ้าหลายคักเนาะพี่น้อง ทีแรกสาวหล้าว่าสิเช็ดออกสิล้างเองเนาะ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ก็เลยชวนเพิ่นเอาเข้าฮ้านอัดฉีดดีกว่า อ่ะ สบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง ไปหาล้างรถกันบัดนี้ จะได้ซะ ล้างเองบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
ล้างเองบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
มันหลายโพด
อีกอย่างกะน้ำยาสาวหล้าสั่งมายังบ่ทันฮอดเนาะ สาวหล้าสั่งน้ำยาล้างรถมา บอก FC เพิ่นบอกว่าให้ใช้น้ำยาคักแน่เด้อสาวหล้าว่าซั่น มันจั่งถนอมสีรถหั้นนะเพิ่นว่า สาวหล้าสั่งมาแล้วแต่ยังบ่ทันมาหั้นนะพี่น้อง ผ้าคลุมสาวหล้าก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าสาวหล้ายังบ่ทันได้คลุม เพราะว่าฝุ่นมันหลายหั้นนะพี่น้อง เฮ้ย การมีรถเฮาก็ต้องดูแลรักษาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC เพิ่นก็แนะนำมาหลายอย่างหั้นแหละ รักษาแบบนั้นแบบนี้ สาวหล้าก็อ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหลังคาเนาะ มี FC บอกว่า คือบ่เฮ็ดหลังคาให้มันแหน่ว่าซั่น คือบ่เฮ็ดหลังคาให้รถแหน่ สาวหล้ากำลังเด้อพี่น้อง กำลังสิสั่งเหล็ก กำลังสิเตรียมอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ พ่อแพตตี้เพิ่นก็ยังบ่ว่างแหน่หั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหล้าก็สิไปสั่งเหล็ก สาวหล้าไปถามราคาเหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง สาวหล้าสิเฮ็ดโครงหลังคาเหล็กเนาะ มีแผนสิเฮ็ดอยู่แล้วล่ะพี่น้อง เฮาก็อยากดูแลรถเฮาอยู่แล้วหั้นนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่ฮ้านอัดฉีดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งราคาล้างรถอยู่ประเทศลาวน่ะ เขาคิดคันเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปให้พ่อไป ให้พ่อเด้อ ไปเบิ่งกันว่าราคาอันล้างรถอยู่ รถใหญ่อยู่บ้านสาวหล้านะ มันสิราคาเท่าใดเนาะพี่น้อง คันหนึ่ง สาวหล้าก็บ่เคยล้างจักเทื่อเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ไปลุ้นกันว่าสิตกคันหนึ่งจักพัน แล้วก็เป็นเงินบาทจักบาทเนาะพี่น้องเนาะ ไป เอาลูกชายไปเข้าร้านกันจ้ะ เอาลูกชายไปสปา เบิ่งเด้อพี่น้อง จักสิว่าให้สาวหล้าล้างเองได้จั่งใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ้น เบิ่งแหน่ฝุ่นนะ มันกะโพดกะเหลือ มันโพดโพหมากโมหมากแตงพุ้นนะพี่น้อง ฝุ่นนะ ฝุ่นคักฝุ่นแน่เลียเหรอ เดี๋ยวสาวหล้าสิไปล้างรอบนี้ สาวหล้าสิบ่เอาไปบ้านนอกแล้วเนาะ นี่เบิ่งในฝุ่น สิบ่เอาไปบ้านนอกแล้ว ถ้าบ่จำเป็นอีหลีสิบ่เอาไปเนาะ เบิ่งกระบะ กระบะมีแต่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย สุดยอด ก็เลยว่าบ่ไหว บ่ไหว เดี๋ยวเฮาไปนะก่อน ไปล้างก่อน เอาเข้าฮ้านก่อน บ่ไหว นะ ออกมา ออกมา ถอยออกมา ไปฮ้านน่ะ เขาเจ้าบ่ว่างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งฮ้านนี้ อย่าบอกว่าบ่เปิดอยู่นี่ ฮ้านเขาคือมาเอาอันนี้เสียบเขา จ้าลูก ฮะ ทางนี้ก็ล้างอีก มาพี่น้อง กลับมาฮ้านแรกเด้อ ฮ้านนั่นก็คือจะรถบักใหญ่นี่ มีอยู่สองฮ้านเนาะพี่น้องในบ้านสาวหล้า เอาสิว่าเด้เนาะ มื้อสุดท้ายก็บ่วิดฮ้านนี้ สุดท้ายบ่วิดฮ้านนี้ <laughs> มาหยังก็ <laughs> ข้อยคิดว่าข้อยไปทางนั้นข้อยสิไวหั้นนะ
บ่ เป็นหยังบ่
เอ้ย สั่งน้ำปั่นกินพี่น้อง จอกละ 15,000 10,000 ก็มีเด้อพี่น้อง เพื่อสิฮอดคิวเฮาเนาะ ก็เหลืออีกสองคัน นี่พี่น้อง น้ำปั่น เพื่อบ่ค่อยมีฮ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ่รอคิวกันว่าซั่น เหลืออีกคันแดงพี่น้อง สาวหล้าคันที่ 3 ไปแล้วพี่น้องคันนี้ เสร็จแล้วจ้า เช็ดให้เรียบร้อย ล้างให้พร้อม ไปแล้ว อ่ะ พี่น้อง คันนี้เสร็จแล้วเด้อ มาที่นี่ก็เป็นคันของสาวหล้าแล้วบัดนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห ไม่ธรรมดา ครั้งแรก ประสบการณ์แรกกับการล้างรถ คิดว่ามันสิง่าย มันบ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่ง่ายเลย ใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง ของเฮาไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงกว่าๆ เนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่ารถสาวหล้าสิจักนาทีเนาะพี่น้อง แล้วมาเบิ่งค่าใช้จ่ายกันเลยบัดทีนี้ เข้าไปแล้ว น้องดำเราเข้าไปอาบน้ำแล้ว นั่งรอวนไปพี่น้อง ตอนนี้กะฮอดคิวรถสาวหล้าเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันว่าสิเสียเท่าใดครั้งแรกเนาะพี่น้อง ประสบการณ์ครั้งแรกของสาวหล้ากับการมาล้างรถอัดฉีดเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าว่าต้องมีได้หลักแสนเนาะพี่น้องเนาะ แต่เขาเจ้าก็ล้างพร้อม แล้วก็เช็ดอิหยังพร้อมหั้นนะ ก็สิประมาณเดียวกันกับทางฝั่งไทยละมั้งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นั่งถ่าเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย สุดหล่อของแม่มาแล้ว หล่อบ่บัดนี้ <laughs> สุดหล่อ
แม่นอยู่บ่รถนี่
<laughs> สูไปลุยไสมา ก็ว่าป้ายใหม่ยังบ่ทันออกไปฮอดไสอยู่ คือมาเปื้อนคักแท้ สุดหล่อแม่ออกมาแล้ว นี่ เป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> คือผู้คือคนอยู่บ่ คือผู้คือคนแน่บัดนี้
โอ้ คือออกมาแต่หั้นแล้ว
เออ เพิ่น <laughs> มาพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเช็ดเด้อ นี่พี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่ได้ เช็ดเบิดทุกซอกทุกมุมเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
ไปดูกันว่าจะราคาเท่าไหร่ เช็ดแล้วเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดให้ดีเด้พี่น้อง ทั้งเป่า ทั้งฉีด ทั้งเช็ด ทั้งถู เช็ดลงเช็ดล้ออิหยังเสร็จสรรพเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เป็นจั่งใดบัดนี้ หล่อบ่จ้า หล่อไหมเอ่ย อันนี้มันคืออะไร เป็นฮอย เติมลมก่อนพี่น้อง รู้สึกว่าเริ่มลมอยากแวบ เด้อพี่น้อง คนน้อยว่าแม่หอมหยังว่าซั่น เข้ามาแล้วหอม <laughs> อ้ายเท่าใดนะ
70
70
แม่น
โอ้ ก็บ่แพง
อย่าบัง เลยนะ อย่าบัง
โอเคพี่น้อง 70,000 กีบพี่น้องจ๋า 70,000 กีบก็ตีไปว่า 100 ซะเนาะ
เออ
โอ้ ก็โอเคเด้ แบบนี้ก็อยากมาใช้บริการบ่อยๆ อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวหล้าสิรีวิวให้เบิ่งเด้อว่ามันสะอาดส่ำใด <laughs> เข้ามาข้างใน อันคนน้อยบอกว่าหอม แม่หอมหยัง <laughs> คนน้อยว่าหอมหยังว่าซั่น เขาเจ้าอันน่ะดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
โอเคอยู่
โอเคอยู่พี่น้อง ยกโป้ให้เนาะ ในราคา 100 บาทก็โอเคอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าแบบเช็ดให้ทั้งนอกทั้งในเลยเนาะ ทั้งในเขาเจ้าก็ดูดฝุ่นแม่นบ่
เออ ดูดฝุ่น
ดูดฟงดูดฝุ่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย คนน้อยเข้ามา แม่หอมหยังว่าซั่น โอเคอยู่เด้เนาะ ในราคา 100 บาทเนาะ
เออ
70,000 กีบพี่น้องจ๋า
70,000
ใช้เวลา 1 ชั่วโมงอะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ดีอยู่เด้ เขาเจ้าล้างก่อนแล้วก็มาใส่ลงน้ำยา ลงน้ำยาแล้ว แล้วก็ไปเช็ด แล้วก็ใส่น้ำยงน้ำยาให้คักแน่เนาะพี่น้องเนาะ ทางนงทางในเขาเจ้าก็ทำความสะอาดให้เบิดเนาะ ดูดฝุ่นดูดอิหยังออกเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ในราคา 100 บาทก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งไทยเด้พี่น้อง เวลาเอารถเขาไปล้างอยู่ร้านนี่เท่าใดเนาะพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยราคาจักบาทเนาะ อยู่ไทยค่อนข้างสิหลายเนาะ ฮ้านนะเนาะอ้าย
หลาย
หลาย อยู่บ้านสาวหล้านี่มีอยู่สองฮ้านเนาะพี่น้องเนาะ ทีแรกอะร้านนี้บ่ว่าง สาวหล้าก็เลยไปร้านนั้น ร้านนั้นก็บ่ว่างอีกพี่น้อง ก็เลยกลับมาร้านเก่าเนาะพี่น้อง พอกลับมาร้านเก่าแล้วก็
ถ่าคิวพี่น้องเอ้ย เออ อย่ามากวนพ่อ ยับออกเจ้า
อยู่ลาวก็ราคา 70,000 กีบเนาะพี่น้อง หรือว่าคิดเป็นเงินบาทก็ 100 ประมาณ 102 บาทเนาะ 102 บาท 105 บาท ประมาณนี้แหละ แต่คิดกลมๆ ก็ 100 บาทเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือน เป็นไง หล่อไหม ฮะ สวย หล่อพี่น้องเอ้ย หล่อกว่าตอนออกมาแต่ร้านอีก <laughs> มาเบิ่งดู นี่พี่น้อง
ของเบียร์เขาก็ยังเนาะ
ของเบียร์ก็ยัง เขาบ่ได้เอาออกเนาะ เขายันเขา โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มันก็ยังอยากมีคราบคือว่าหั้นแหละนี่ แต่อย่างน้อยมันบ่ติดหั้นนะ เป็นคราบ คราบบ่ติด เพราะเขาเอาน้ำยาเคลือบเด้ อันนี้ค่ะเป็นรอยพี่น้องเอ้ย สมกับรถ 12,000 หั้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ฝั่งนี้อ้าย ข้อยตกใจบางอย่าง มันคืออีหยังวะ ที่ไหนได้มันเป็นน้ำหยดลงมานี่ มันเป็นสายไปเลย นี่ นี่พี่น้องเอ้ย เป็นไดพี่น้อง สวยบ่ <laughs> สมราคาอยู่บ่พี่น้อง 100 บาท หรือว่า 70,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ โอเค บัดนี้หล่อแล้ว หล่อเหมือนเดิมแล้ว เปรียบเทียบเบิ่งเด้อ ตอนที่ว่ายังบ่ทันล้างกับตอนล้างแล้วเนาะพี่น้อง หล่อเหมือนเดิมแล้วครับ โอเคครับ 100 บาท โอเคครับ ล้อนี่ เขาเจ้าก็เช็ดให้ล้อ ลบคราบลบอิหยังให้เนาะพี่น้อง โอเคเลย อะ ว่าจั่งใด ความรู้สึก
โอเค ผ่าน
ผ่านเนาะ ใช้บริการ
สมกับไอ้เสีย 100 บาทนั่นแหละ มันก็โอเคอยู่
เป็นเงินบาทนะ 100 บาทเป็นเงินกีบเท่าใด
70
70 แม่นบ่ 70,000
เออ 70,000
70,000 จ้า โอเค
70,000 กีบ
70,000 กีบเนาะพี่น้อง อะ
พอซื้อมาแล้ว เราต้องรักษาให้ดีเนาะ
แม่นแล้วพี่น้อง
เพื่อให้มันสภาพเดิมที่สุดนะ
ดูแลให้ดีที่สุดเนาะพี่น้อง อย่าลืมเบิ่งน้ำมันคงน้ำมันเครื่อง ทาง FC บอก บ่แม่นว่าให้บำรุงรักษาเนี่ย บ่แม่นว่าสิล้างอย่างเดียว หรือว่าต้องเบิ่งน้ำมันเครื่องนำ น้ำมันเกียร์นำ กรอง หม้อกรองนำ น้ำบกบ่ อิหยังเป็นพวกหม้อนงหม้อน้ำให้คอยดูแลรักษา FC เพิ่นก็แนะนำมา ก็ต้องขอบคุณ FC หลายๆ เนาะที่คอยแนะนำ สาวหล้าก็เก็บทุกรายละเอียด แล้วก็มาบอกให้พ่อแพตตี้ฟังเนาะ แคปไว้ แคปไว้แล้วก็ให้พ่อแพตตี้อ่าน ให้พ่อแพตตี้เป็นคนศึกษารักษาดูแลเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแพตตี้คนขับ
เอาง่ายๆ ก็คือเฮาบ่ค่อยมีเนาะ เฮาก็พยายามเรียนรู้ไปทีละอย่างนะ
บ่เคยมี
แม่น เฮาบ่เคยมี เฮาคอยเรียนรู้เอา จะได้ซะนะ
นี่แหละ มันเป็น
ทำตามคำแนะนำที่คนเคยใช้เคยหยังหั้นแหละ
แม่น FC เพิ่นเคยมีรถ เพิ่นก็ค่อยแนะนำ โอเคพี่น้อง ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับ
นี่พี่น้อง สาวหล้าก็ซื้อผ้ามาคลุมแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง ผ้านี่สาวหล้าซื้อในราคา 400 กว่าบาทเด้อพี่น้อง 250,000 เนาะ ราคา 400 กว่าบาท นี่ เดี๋ยวสาวหล้าสิเฮ็ดโครงหลังคาคลุมไว้เนาะ หาเวลาก่อนพี่น้อง เพราะแพตตี้เพิ่นก็บ่มีเวลา